เกี่ยวกับมาเรามาเรียนร่วมกันนะครับเกี่ยวกับการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ โจทย์ปัญหาเป็นโจทย์ ปัญหานะคะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกลบนะคะใน ในแบบฝึกหัดนี้มันจะมีทั้งบวกทั้งลบเหมือนเมื่อวานที่เราเรียนนะคะการบวกเลขลบเลขตามแนวตั้งและแนวนอนแล้วก็หาคำตอบนะคะเป็นการบวกลบระคน ก่อนอื่นนะคะให้น้องๆหนูๆนะคะหยิบหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์นะคะในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะแล้วให้น้องๆหนูๆเปิดหนังสือพร้อมคุณครูเลยลูก หยิบแล้วเปิดหนังสือนะคะเปิดมาที่หน้าห้าสิบสี่ เปิดมาที่หน้าห้าสิบสี่นะคะและน้องๆหนูๆนะคะเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะ ดินสอยางลบไม้บรรทัดเตรียมให้พร้อมค่ะวันนี้เราต้องใช้นะคะเราต้องใช้ อ่าเปิดหนังสือเลยค่ะ ดูนะวันนี้เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ จากหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะของป หนึ่ง นะคะเปิดมาที่หน้าห้าสิบสี่ ค่ะ ในหน้าที่ห้าสิบสี่เดี๋ยวเราจะมา วิเคราะห์โจทย์ปัญหาแล้วเราจะมาทำร่วมกันนะคะ เปิดเลยลูกเปิดเลยครับ แพทเปิดได้หรือยังเอ่ย กระฉับกระเฉงหน่อยลูกเปิดปุบปับปุบปับเลยหน้าห้าสิบสี่เลขห้ากับเลขสี่น้องๆหนูๆทางบ้านให้เสียงครูแฝดหน่อยค่ะเปิดได้หรือยังลูก
เปิดแล้วค่ะ
นะคะเปิดแล้วนะอ่ะ
เปิดได้แล้วค่ะ
เปิดนะเอาต่อไปดูนะคะ ฝากไปถึงผู้ปกครองนะคะ ฝากไปถึงผู้ปกครองด้วยนะคะ ถ้าผู้ปกครองดูในไลน์นะคะในไลน์กลุ่มห้อง อยากให้นักเรียนได้เรียนโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ เพราะก่อนอื่นครูแจ้งก่อนนะคะว่าหากว่านักเรียนคนใดนะคะ เรียนบ้างหยุดบ้างเรียนบ้างหยุดบ้างคุณครูจะไม่ ไม่ตามเนื้อหาให้นะคะเมื่อโรงเรียนเปิด นะคะคุณครูจะไม่ตามเนื้อหาให้นั่นหมายความว่าน้องๆหนูๆและผู้ปกครองนะคะต้องหาเนื้อหาหรือหาแบบฝึกหรือทำแบบฝึกด้วยตัวของนักเรียนเอง นะคะเพราะมันจะเสียเวลา นะคะมันจะเสียเวลาเพื่อนที่เขาเรียนตลอดสม่ำเสมอแล้วเขาก็ทำการบ้านทำแบบฝึกมาตลอดเวลานะคะเพราะถ้างั้นถ้าครูย้อนกลับไปสอนคนที่ไม่เคยเข้าเรียนเลยหรือเรียนบ้างหยุดบ้างนะคะมันจะทำให้น้องๆหนูๆที่เขาเรียนอย่างสม่ำเสมอและทำการบ้านทำแบบฝึกมาเขาจะเสียเวลาเพราะฉะนั้นขอเรียนชี้แจงท่านผู้ปกครองเลยนะคะว่ายังไงก็ขอให้ได้เรียนพร้อมเพรียงกันนะคะแจ้งไปถึงในไลน์กลุ่มด้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งนะคะว่าคุณครูจะไม่ ย้ำเนื้อหาเดิมนะคะคุณครูจะเรียนต่อเนื่องไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะในโจทย์หนังสือหน้าห้าสิบสี่เขาบอกว่าให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาอันนี้เขาเรียกว่าโจทย์ปัญหาโจทย์ปัญหาคือโจทย์ที่ มีเป็นเรื่องราวให้เรามาวิเคราะห์กันว่าในโจทย์ข้อนี้จะเป็นการบวกหรือการลบ พ่อต้องการมีถุงเท้าห้าคู่ เวลานี้พ่อต้องการมีถุงเท้าห้าคู่นะพ่ออยากจะได้ถุงเท้าห้าคู่ ทีนี้ต้องไปมาดูนะลูกนะที่ดูทางบ้านด้วยแต่ปรากฏว่า พ่อมีอยู่แล้วสามคู่ พ่อต้องการที่จะหาถุงเท้าอยากจะหาถุงเท้านะคะหาให้ได้ห้าคู่ แต่เวลานี้พ่อมีอยู่แล้ว สามคู่ ครูแฝดถามก่อนว่า อยากได้ห้าคู่ แต่พ่อมีอยู่แล้วสาม พ่อต้องหาเพิ่มมากหรือน้อยคะในเมื่อพ่อมีอยู่แล้ว น้อยค่ะถูกต้องเลยการวิเคราะห์โจทย์นะคะ พ่อต้องการห้าคู่แต่พ่อมีอยู่แล้วสามเพราะฉะนั้นพ่อหาได้น้อยนะคะต้องหานิดเดียวก็เอาห้าเป็นตัวตั้งเขียนเลยนะคะห้า น้องดูครูแฝดก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวคุณครูแฝดจะให้น้องทำ มีอยู่แล้วสามนะคะหาน้อยก็ลบลบด้วยสาม เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมในรูปของการเขียนประโยค สัญลักษณ์ ดูก่อนนะคะยังไม่ทำนะคะยังไม่ทำนะวางดินสอก่อนนะลูกนะยังไม่ทำนะฟังให้คุณครูอธิบายจบก่อนในหนึ่งข้อ จากนั้นบรรทัดที่สองนะครับเรามาหาคำตอบ เอาห้าลบสาม เท่ากับ เอาทุกคนชูมือขึ้นมาห้าค่ะ เอาออกไปสามนิ้วหนึ่ง สองสามเหลือกี่นิ้วคะ เหลือสองตอบเป็นเลขสองนะคะเลขฮินดูอาราบิกแล้วเรามาตอบเป็นเลขไทยเลขสอง เพราะฉะนั้นพ่อจะหาเพิ่มแค่สองคู่อะข้อที่หนึ่งลอกค่ะ คุณครูให้เวลาลอกนะคะน้องๆหนูๆทางบ้านด้วยนะลูกนะ เวลานักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะนักเรียนเครื่องหมายลบเครื่องหมายเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมขอให้นักเรียนใช้ไม้นะลูกนะใช้ไม้แล้วดินสอของนักเรียนเหลาให้เรียบร้อย เร็วๆนะคะทำเวลานะลูกเพราะมันมีทั้งหมดห้าข้อนะคะ ห้าลบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ห้าลบสามเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม พร้อมกันนะคะ ทางบ้านด้วยนะคะทำไปเลยนะลูกทำเลยค่ะ นะครับถ้าเป็นการลบก็ชูนิ้วขึ้นมานะคะแล้วก็เอาออกไป ใช่ไหมนะคะดินสอเราให้แหลมนะลูกนะ ครูแฝดบอกแล้วนะคะอุปกรณ์การเรียนนะลูกนะไม่ว่าจะเป็นดินสอไม่ว่าจะเป็นยางลบไม่ว่าจะเป็นไม้บรรทัดนะลูกนะ ขอให้เราวางไว้บนโต๊ะนะครับ เวลาเราจำเป็นต้องใช้จะได้หยิบจับได้เลย อ่าทำเวลาไหนนะลูก
เพิ่งเข้ามา
ทางบ้านคะเสร็จไหมลูกในข้อที่หนึ่ง
หน้าไหนคะพอดีเพิ่งเข้ามาค่ะ
เสียงครูแฝดหน่อยค่ะ เสร็จแล้วนะอ่าคุณครูขออีกสักสองคนนะคะเร็วๆลูกอ่าทำเวลาหน่อย หน้าที่ห้าสิบสี่ค่ะ หน้าที่ห้าสิบสี่นะคะหน้าที่ห้าสิบสี่นะคะหนังสือแบบฝึกหัด
ห้า
หน้าที่ห้าสิบสี่ค่ะตอนนี้เรากำลังทำ
ห้า
โอเคนะคะ ขอทางบ้านแจ้งครูแฝดอีกสักคนหนึ่งค่ะเพื่อเราจะได้ขึ้นข้อสองค่ะ
นี่ห้าสิบ นี่ไง
หน้าห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งนะคะหน้าห้าสิบสี่ข้อที่หนึ่งนะคะจากหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ
ข้อที่หนึ่ง
ดูนะคะดูนะคะ
พี่เอามามันทัดด้วยนะ
ขอทางบ้านอีกหนึ่งคนค่ะแล้วคุณครูจะขึ้นข้อสองเลย
ไม่เตรียมพร้อมเลย ครูขาเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จคนที่สองนะคะเอาต่อไปเรามาดูในข้อที่สอง
เสร็จแล้ว เสร็จก่อนเพื่อนทุกคน
นะคะเราต้องทำเวลาหน่อยนะคะเพราะมันมีทั้งหมดห้าข้ออ่ะทีนี้ทุกคนตั้งใจฟังในข้อที่สองในขณะที่คุณครูอธิบายน้องห้ามเขียนนะลูกนะฟังให้เข้าใจก่อนลูก ข้อสอง ปลาทอดมีปลาทอดอยู่สี่ตัว ทอดปลาเพิ่มอีกสองตัว เรามีปลาทอดอยู่แล้วในจานสี่ตัว ไม่พอแม่ทอดเพิ่มอีกสองตัว ถามว่าในเวลานี้ จะมีปลาทอดทั้งหมดกี่ตัวมีอยู่แล้วสี่มาทอดเพิ่มอีกสองถามว่าจำนวนปลาเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ เพิ่มขึ้นเอาไปทำอะไร บวกเพราะฉะนั้นเอามาบวกเลยลูกเลขตัวแรกเป็นเลขตัวตั้งสี่ยังไม่เขียนนะลูกนะยังไม่เขียนนะคะ อธิบายครูอธิบายก่อนนะลูกสี่ บวก สอง เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมอ้าวในรูปของการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะต่อไปบรรทัดที่สองยกลงมาเลยลูกสี่ บวก สองเราจะหาคำตอบเมื่อกี้เป็นการลบเราชูนิ้วแล้วเอาออกถ้าเป็นการบวกครูแฝดบอกแล้วว่าถ้าเป็นการบวกเราทำยังไงลูก มันเพิ่มขึ้นเราต้องทำยังไงเวลาเราจะหาคำตอบการบวกเราทำยังไงลูก เอาเลขมากไว้ในใจเลขมากในที่นี้คือสี่เอาสี่ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาสองในใจมีอยู่แล้วสี่สี่แล้วนับต่อเลยลูกสี่แล้วห้าห้าแล้วหกเพราะฉะนั้นจะมีปลาหกตัวเขียนเป็นเลขฮินดูอาราบิก แล้วมาใส่เป็นเลขไทยลูก อ่ะ เขียนเลยครับลองนะลูกนะลองนะ สี่บวกสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บรรทัดที่สองสี่บวกสองเท่ากับหกคำตอบคือหก นะครับ ทางบ้านครับให้เสียงคู่แฝดสักสองคน
น้องท้องฟ้าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วคนที่หนึ่งนะครับขออีกสักคนหรือสองคนเร็วๆนะลูก
แล้วค่ะ
โอเคครับอ่ะขออีกสักคนหนึ่งลูกขออีกสักคนค่ะ ขอเสียงอีกสักคนหนึ่งว่าเสร็จแล้วคุณครูจะได้ขึ้นในข้อที่สามลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วในคนที่สามต่อไป เรามาดูในข้อที่สาม เรามาดูในข้อที่สามน้องๆหนูๆนะคะผู้ปกครองด้วยนะคะถ้าตอนนี้น้องกำลังเรียนอยู่และถ้าหากสมมุติว่าน้องเขียนไม่ทัน นะคะฝากผู้ปกครองด้วยนะคะเดี๋ยวอธิบายน้องนะคะช่วยดูการทำของน้องด้วยนะคะเพราะว่าถ้าคุณครูจะรอให้น้องทุกคนเสร็จนะคะเวลามันจะไม่พอนะคะเพราะในหนึ่งคาบนะคะมันจะไม่พอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูขอขึ้นข้อที่สามอ่ะ นักเรียนกลุ่มหนึ่งมีแปดคนในแปดคนเนี่ยสมมุติว่ามายืนอยู่แปดคนนะคะมายืนอยู่แปดคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ในแปดคนนี้เป็นทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย ในแปดคนนี้สมมุติว่ามีทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายแปดคนตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเป็นผู้หญิงกี่คนเป็นผู้ชายกี่คนรู้แต่ว่าเอามานะทั้งหมดเนี่ยแปดคน จากนั้น ก็มาดูอ้าว ในโจทย์บอกว่าเป็นนักเรียนชาย คุณครูบุญชุบเขียนตกไปนะครับ ปรากฏว่าในจำนวนแปดคนนี้ เป็นนักเรียนผู้ชาย เป็นนักเรียนผู้ชายซะหกคน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอเค ถูกไหมอัน
ถามว่าที่เหลือจะเป็นนักเรียนผู้หญิงกี่คนเพราะฉะนั้นนักเรียนผู้ชายมีหก นักเรียนผู้หญิงกี่คนไม่รู้ แต่เรามาดูสิครับในจำนวนนี้นี่เป็นนักเรียนผู้หญิงนุ่งกระโปรง
ไป นั่นปากไป
นะคะ อันนี้เป็นนักเรียนผู้ชาย ทีนี้ในจำนวนแปดคนนี้เป็นนักเรียนผู้ชายแล้วหกคนถามว่าเป็นนักเรียนผู้หญิงมากหรือน้อยคะ
เดินไป
ในแปดคนนี้เป็นนักเรียนผู้ชายซะหกคน เหลือเป็นนักเรียนผู้หญิงมากหรือน้อยคะ น้อยก็เอาไป ลบเพราะฉะนั้นเขียนอะไรลูกแปด อ่าเดี๋ยวน้องดูครูแฝดก่อนนะลูกนะแปด ลบหก ในรูปประโยคสัญลักษณ์เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บรรทัดที่สองแปด ลบหก เท่ากับ ชูมือขึ้นมาแปดนิ้ว ชูมือขึ้นมานะลูกนะนับออกไปหกนิ้วหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเพราะฉะนั้นในจำนวนแปดคนเป็นนักเรียนชายหกคนจะเหลือเป็นนักเรียนหญิงกี่คนลูก สองคนตอบเป็นเลขไทยเลยค่ะ เขียนตรงนี้เป็นเลขฮินดูอาราบิกนะคะแล้วมาตอบเป็นเลขไทย อ่าและเรามาดูในรูปภาพเห็นไหมคะมีแปดคนเป็นนักเรียนผู้ชายหกเพราะฉะนั้นที่เหลือจะเป็นนักเรียนผู้หญิงแค่สองคนอ่ะคุณครูให้เวลานะคะ ทำเวลานะลูกนะทำเวลานะคะ แปดลบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นี่คือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหานะคะการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาถามว่ามันยากไหมมันไม่ยากแต่นักเรียนต้องใช้ความเข้าใจแล้วก็ต้องฝึกนะคะ ต้องฝึกบ่อยๆฝึกทำเยอะๆ นะคะทุกอย่างอยู่ที่การฝึกหัดและความตั้งใจและความสนใจนะลูก แปดลบหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ใช้ไม้ทำนะลูกนะใช้ไม้ทำ อ่ะคุณครูขอทางบ้านสามคนค่ะแจ้งครูนะคะ
เสร็จแล้วค่ะน้องท้องฟ้า
มีใคร อ้าวคนที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่าคนที่สองมีใครคะ
ครับ ครับ เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
คนที่สองเสร็จแล้วนะคะอ้าวขอ
เสร็จแล้วครับ
โอเคคนในอ่าในห้องเสร็จแล้วนะคะอ้าวคนทางบ้านอีกสักคนหนึ่งค่ะลูก
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะโอเคในข้อที่ สามเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาดูในข้อที่สี่ นะคะถ้าน้องๆหนูๆทำไม่ทันนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะได้เพิ่มเติมการเรียนของน้องนะคะสอนเพิ่มเติมหน่อยนะคะ ข้อที่สี่ พี่มีรองเท้าสีดำอยู่ห้าคู่ มีรองเท้าสีน้ำตาลสองคู่ โจทย์ถามว่าพี่มีรองเท้าทั้งหมด พี่มีรองเท้าเยอะมีรองเท้าสีดำอยู่ห้าคู่ พี่มีรองเท้าสีน้ำตาลสองคู่ ถามว่าพี่มีรองเท้าทั้งหมด พี่มีทั้งรองเท้าสีดำพี่มีทั้งรองเท้าสีน้ำตาลถามว่าพี่มีรองเท้ามากหรือน้อยคะมีสองสีเลย มากเอาไปทำอะไร บวกค่ะอ้าวห้า บวก สอง เท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมค่ะลูก แล้วก็เอาห้า ไปบวกสอง เท่ากับเรามาหาคำตอบทำยังไงเอ่ย เอาเลขมากไว้ในใจชูมือขึ้นมาเลขห้าเป็นเลขมากไว้ในใจ ชูมือขึ้นมาสองในใจฝากไว้ห้าห้าแล้ว หก เจ็ดเพราะฉะนั้นพี่มีรองเท้าทั้งหมดเจ็ดคู่เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกแล้วมาตอบเป็นเลขไทย ใช้เวลานะคะ ในข้อที่สี่ ทำเวลานะลูกนะ ห้าบวกสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ห้าบวกสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมห้าบวกสองได้คำตอบเท่ากับเจ็ดนะลูก โอเคนะครับ ล้อมคุณครูขอเสียงจากทางบ้านสามคนนะคะเพื่อที่จะขึ้นข้อที่ห้าครับ แจ้งครูแฝดด้วยนะลูกนะแจ้งครูแฝดด้วยนะคะ
ทางบ้านเสร็จแล้ว
คนที่หนึ่งเสร็จแล้วอ่ะคนที่สองมีไหมลูก
เสร็จแล้วครับ
คนที่สองเสร็จแล้วนะครับเก่งมากเลยอ่ะขออีกหนึ่งคนครับ เสร็จแล้วครับสรุปว่า ข้อที่สี่เสร็จสามคนเป็นพื้นฐานนะ
ที่อายุ สี่ปีที่อายุ มาก
เดี๋ยวเราจะมาดูในข้อที่ห้า
กว่า
ฟังครูก่อนนะครับอย่าเพิ่งพูดในขณะที่ครูยังไม่ถามนะลูกนะอ่ะดู พี่อายุแปดปี
สี่ปี
น้องอายุสี่ปี
มากกว่าน้องกี่ปี
ปิดเสียงก่อนลูก ปิดเสียงก่อนลูก
อ้าว
ปิดเสียงน้องก่อนนะครับรบกวนเพื่อนนะลูก พี่มีอายุแปดปี น้องมีอายุสี่ปี พี่มีอายุมากกว่าน้องเป็นการหาผลต่าง นักเรียนจำไว้นะครับครูแฝดบอกแล้วว่าถึงแม้ว่าจะเขียนคำว่ามากกว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาให้เราเอามารวมกัน แต่ถ้าโจทย์ถามความต่างของมันเป็นผลต่างของมันการหาผลต่างว่ามันต่างกันเท่าไหร่ระหว่างพี่กับน้อง อ่าพี่มีอายุแปดปีนี่คือพี่ น้องมีอายุหกปี น้องหกปี พี่มีอายุมากกว่าน้องเท่าไหร่มันเป็นการหาผลต่างว่ามันต่างกันเท่าไหร่นักเรียนจำไว้นะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ถ้าเป็นการหาผลต่าง แม้จะเป็นคำว่ามากกว่า นะครับแม้ว่าจะเป็นคำว่ามากกว่า ก็ให้เราใช้การลบ ในหลักคณิตศาสตร์นะครับการหาผลต่างของจำนวนหาว่ามันต่างกันเท่าไหร่มันมากกว่าอยู่เท่าไหร่มันน้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ ให้เราใช้การลบ อันนี้ก็เหมือนกันพี่อายุแปดปี ใส่เลขแปด น้องอายุสี่ปี โทษทีนะเมื่อกี้สี่นะลูกนะ น้องอายุสี่ปี เพราะฉะนั้นพี่ พี่อายุมากกว่าน้องเท่าไหร่ไม่รู้ รู้แต่ว่ามันต่างกันแล้วสองคนนี้อายุต่างกันแล้วในหลักคณิตศาสตร์การหาผลต่างเอาไปลบนะลูกนะลบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม บรรทัดที่สองเอาแปด ไปลบสี่ ชูมือขึ้นมาลูกแปดนิ้วชูมือขึ้นมาแปดค่ะลูก ชูมือขึ้นมาแปดนะครับเราจะทำการลบนะถ้าการลบเราต้องชูมือเท่ากับเลขมาก แล้วนับจากเลขน้อยนับเอาออกเลยลูกหนึ่งสองสามสี่อีกครั้งหนึ่งลูกชูมือขึ้นมาแปดนิ้ว นับออกไปสี่นิ้วหนึ่งสองสามสี่เพราะฉะนั้นอายุที่เหลือนี่แหละค่ะคืออายุที่เป็นผลต่างระหว่างพี่กับน้อง ฉะนั้นเหลืออยู่เท่าไหร่ลูก สี่ใส่เลขสี่ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่อายุ มากกว่าน้องอยู่สี่ปีน้องก็อายุน้อยกว่าพี่อยู่สี่ปีและตอบเป็นเลขไทย
เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เสร็จแล้วนะคะอ่า
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับสรุปว่าทางบ้านก็เก่งเนาะทางบ้านก็เก่งมากเลยลูก
แล้วค่ะ
นะครับ
เสร็จแล้วครับ
นะ แปดลบสี่เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม
เสร็จแล้วค่ะ
แปดลบสี่เท่ากับสี่คำตอบคือสี่ปีพี่อายุมากกว่าน้องสี่ปี
ครับเสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เก่งมากค่ะชื่ออะไรคะชื่อน้องอะไรลูก
เสร็จแล้วครับ จริง
น้องสุทธิพงศ์ครับ
อือเก่งจังเลยเดี๋ยวโรงเรียนเปิดเราเจอกันนะลูกนะเพราะฉะนั้นวันนี้ นะคะ ประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบจากโจทย์ปัญหาบวกลบระคนกันมันอยู่ที่การวิเคราะห์โจทย์นะลูกนะว่าเราโจทย์ข้อนี้จะเป็นการบวกหรือการลบเมื่อเราสามารถวิเคราะห์โจทย์และนำไปเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราก็ทำตามวิธี ถ้าโจทย์ข้อไหนเป็นการลบ น้องชูมือขึ้นมาเท่ากับเลขมากแล้วนับออกเท่ากับเลขน้อย ส่วนการบวกนะครับให้เอาเลขมากไว้ในใจชูมือเท่ากับเลขน้อยนะครับหลังจากนั้นก็นับต่อจากที่เราฝากไว้ในใจ ในแบบฝึกหัดวันนี้ที่น้องทำไปนะคะจากหนังสือแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่ห้าสิบสี่ ข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าเราทำแล้ว เหลือข้อหกในหน้าห้าสิบห้า นะครับข้อเจ็ดข้อแปดและข้อเก้าในหน้าห้าสิบหก ครูแฝดให้น้องทำเป็นการบ้าน เพราะฉะนั้นการบ้านของน้องวันนี้นะครับจะอยู่ในหน้าที่ นะคะจากหนังสือแบบฝึกหัดนะครับหน้าที่ ห้าสิบห้า ข้อที่หก ข้อเจ็ด ข้อแปดนะครับ ข้อเก้าอยู่ในหน้าห้าสิบหกจะเป็นการบ้านของเราเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียนมีการบ้านทั้งหมดสี่ข้อ นะคะลองฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหากับคุณพ่อคุณแม่นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะฝากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ตั้งโจทย์ นะคะตั้งโจทย์การบวกลบระคนแล้วให้น้องลองวิเคราะห์ยังไม่ต้องหาคำตอบก็ได้นะคะฝึกวิเคราะห์โจทย์ปัญหาเยอะๆน้องจะได้มีความ คิดแล้วก็หลากหลายในความคิดของเขานะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะคะในเนื้อหานะคะโจทย์ปัญหาระคนจากประโยคสัญลักษณ์ที่เรา หาคำตอบมาหวังว่านะคะน้องๆหนูๆจะทำการบ้าน นะคะด้วยตัวของนักเรียนเองนะคะแต่ข้อไหนที่นักเรียนไม่เข้าใจฝากผู้ปกครองได้ช่วยแนะนำน้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะได้เรียนวิชาต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ ทำลูกทำเอง
ขอบคุณค่ะคุณครูเฟด คุณครูแฝด ออกไปจากห้อง ขอบคุณค่ะคุณ